ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะโอ้โหดูหิมะได้โปรยปลายลงมาแบบงดงามเหลือเกิน ดูนะครับวิวเวสวยงามโอ้โห แม่เจ้าอะไรของมึงวะ มันสวยสิบหายโคตรเลยดูดูหิมะดูหิมะ ดูหิมะโอ้โห หาบ้านตกกันเป็นโอ้โหดู ดู ดู ดูหิมะนะดูหิมะนะโอ้โห โอ้โหไหลมาโอ้โหดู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  ดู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 งงงง งงนะนั่นพวกเราอยู่ฝั่งโน้นพวกเรา มันสวยเหลือเกินดู ความได้เปล่าความได้เปล่า ความได้เปล่า ความได้ไหม ดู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 โอ้โหหิมะ หิมะหิมะโอ้โห ไก่ โอ้โหพระเจ้า โอ้โหโจ เอาปลากุ้ง โอ้ย กบถึงหน้าโอ้ ไก่ไก่ไก่อยู่หน้ากบอยู่นี่พี่น้องกันพี่น้องกันนี่งงเลยโอ้โหเหมือนกันพี่น้องเหมือนกัน สวยงามเหลือเกินหิมะ โอ้โห สวยงามมีความสุขความสุขมากๆโอ้โห สุดยอดอร่อยของจริงเลย